เกินไอ้สัส
ได้เว้ย
ไอตัวเฮียนี่คือไม่ไม่ต้องเข้าไปสู้เองไอสัตว์ ต้นไม้มันแข็งบอกว่า
ต้นไม้เหมือนมันไม่แข็งเว้ยแต่มันตีแรง
spear สามดอกอ่ะเมื่อกี้กูแทงไปไม่ตาย แข่งกว่ามอนเล็กนะเว้ยจริงๆแล้ว
มันของกูมันกลายร่างให้นาย
เฮ้ยมันไอ้เหี้ยแปลงร่างว่ะแปลงร่างว่ะ อ่าอ่าลองดูหน่อย เฮีย มีเพื่อนเป็นหมาเว้ย
แล้ว อู้ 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 อ๋อแต่เวลา
เป็นไงเฟิร์ส
เวลาเป็นหมามันรูดไม่ได้ไอสัตว์
เออมันทำอะไรไม่ได้ รูดไม่ได้เปิดประตูไม่ได้
อันนี้ก็ไม่ถูกใจเฟิร์สแล้วดิทีเงี้ย
เอ้ยไม่ไม่ไม่กูให้ความเท่มันเวลามันกัดมันเป็นเสียงคำราม
อ๋อโอเค เออรุ่นไม่ได้ไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย อดรูทเลย โอเคกูเอาลืมเอาออเรนเทนไปทำ quest ว่ะช่างแม่ง
ว่ะตอนเนี้ยเริ่มชัก
ไก่เหรอ ไก่อะไรอ่ะ
เออ
เป็นเป็นไก่อะนะ
ไม่รู้ อ๋อ เออไก่จิกไปสัตว์
เออเอามันเอามันเออ
ทุเรศไอ้เหี้ย เออไอ้เฟิร์สเอาเนี่ยไอ้ไก่ชนเว้ย
ไก่ยศเออเออเออเอามัน
เอาเดี๋ยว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 เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
เฮียกลายเป็นหนูด้วย
แปลเป็นหนูเหรอเออ
เฮีย
ไอ้เหี้ยรัฐทุยไอ้
สรรหายุหาย ทำอะไรได้วะมี skill มีเฮียอะไรไหมเฟิร์ส
ถ้าเกิดไก่
เออหรือแค่แทรกซึม
ถ้าเกิดไก่จิกพื้นแดกแดกเลือดได้
หึ
What the heck
แดก
มันจะแดกมันจะแดกมันจะกัดผืนไว้มันจะจิกผืนแบบผ่านมาข้าวแล้วเพิ่มเลือด
เฮ้ย
อืมเฮียฮิวตัวเอง
เฮ้ยแต่อุ๊ย What
กูโดนที่อะไรตีตายอ่ะ
อยู่ไหนอะ
ไอ้ว่างตีกูเหรอ ว่านมึงตีกูเหรอทีเดียวตายเลยเหรอมึงตีกูทำไม ไอ้ตัวเหี้ยไอ้ไอ้สารเลวไอ้สตีนไอ้แม่เยอะ
ใครจะ
ควย
ใครจะไปรู้อะ
เฮ้ยเอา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 หัวใจมันไปยั้งพี่
ไอ้เหี้ย เออมามามา
อยู่ไหนวะไอ้ไก่เฮียนั่นอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว ไม่ไม่เป็นหนูเป็นหนู
มึงไป มึงไป
ไหนวะ
อ่ะอยู่แถวเนี้ย
ชุบกูไอ้นี่เลย
อยู่แถวเนี้ยอยู่ไหนวะเฟิร์ส
มึงไปชุบกูดีๆนะไอ้เหี้ยกูไม่รู้
เออเจอแล้วเจอแล้วเจอศพแล้วเจอศพแล้ว
ไอ้เหี้ย
เออ เออเออ
โอเคโอเคไม่เป็นไรเฟิร์สเราอยู่ใกล้เราอยู่ใกล้เดี๋ยวเราเราไปชุบได้
ไอ้เด็กสตีนไอ้เหี้ย
อ่าตรงไหนวะ
ตีกู โอเคอย่างน้อยได้รู้ไว้ว่าเกิดเป็นหนวดเราตีเดียวตายไม่รู้แล้วอะ
เห็นไหมกูกูทำให้มึงได้รู้ไงเฟิร์สกูกูหวังดี
ตัวเล็กเลือดน้อยอะไรอย่างเงี้ย
มึงอธิบายมาอย่างนี้ว่ามึงคิดยังไงที่ตีกูมึงอยากรู้อะไร
ไอ้ <laughs> ไม่รู้เห็นเห็นมึงตัวเล็กๆกูอยากตีอ่ะ
ไอ้
ขอโทษขอโทษขอโทษ
มึงเอาอะไร มึงเอาอะไรมึงเอาอะไรตีกู
ทอส แท่งไฟอ่ะ
ทีเดียวเลยเหรอ
เออ
อันนี้เราต้องอ้อมต้องไปฝั่งซ้ายป่ะพี่
ช่วยตบ เออ แล้วไอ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 คอร์ดโบมันตายยังอ๋อตายแล้วใช่ไหม
เอาเป็นว่าฉันเรียนรู้ว่าเกิดกูหนู
เออใช่ใช่ใช่
มันอาจจะแบบว่ามันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งเร็วไว้หนีได้แต่ว่าแค่ทีเดียวก็ตายได้เลยไง
เฮ้ยคนคนคนข้างหน้าพี่ไต่แม่งเลยไต่แม่งเลยไต่
ข้างหน้าคนข้างหน้าคน ข้างหน้าคน
ไปเฟิร์ส
แม่งเลย
มันเลี้ยวขวาไประวัง
ไอเฟิร์สโอ้โอ้โหหัวแตก
อยู่ข้างขวา
เฮ้ยข้างหลังมันอ้อมหลังมันอ้อมหลัง
อ๋อไอ้เหี้ย
จะตายแล้วจะตายแล้วฆ่ามันฆ่ามัน
ไอ้วานได้เปลี่ยนตัวละคร
ฆ่ามัน โอ้โหเดี๋ยวนะ
ไอ้วานได้ไอ้วานได้ ไอ้วานได้เป็นตัวละครละ
มันไม่ตายไอ้เชี่ยมันไม่ตายเหรอ
เจ็บบ้างไหม
ดูเรื่องมันดิ
อ๋อเจ็บอยู่อ๋อแล้วก็อ๋อไอ้เหี้ยตีใหม่นี่ว่ะ
เจ็บมันเจ็บมันเจ็บ เอาเหรอ
เอออีกตีหนึ่งอีกตีหนึ่งมันจะตีที่มึงเห็นครั้งแรก
ตีหนึ่งพี่ไอ้ตี้ไอ้คนที่ผมเห็นนะนั่นน่ะคนที่ผมเห็นคือไอ้เสื้อแดงพี่
อ๋อ อ๋อ
ไอ้
เอ้ยดูอิดนี่ว่ะตีที่นี่ดูอิดดูดูอิดเลยซาบซาบซาบ
ได้เลย ได้เลย
ตามล่าตาม
อุ้ย เฮียเวทดูอิดมันโหดอยู่นะไปเล่นไปวาน
ฮะ อะไรนะ
วานมีดมีดดูอิดมันโหดอยู่นะไปเล่นไป
มีดดูอิด
เวท
ทำไมวะมีด
เวทเวทเวท
อ๋อเวทดูอิดอ๋อ
เออยู
โหดอยู่
ไปกูนั่งดูอยู่
อ๋อ
มึงรีบไปเปลี่ยนตัวละครเลยนะไอไอคนเปื้อนไอมือเปื้อนเลือดอย่างมึงมึงไม่สมควรที่จะใช้ตัวเฮียนี่แหละ ห่วยเอาท็อตทุบกูตายเลย
ผิดอะไรกันนั่น
ทีเดียวเท่านั้น
เหี้ยกูชอบว่ะ
ไม่ผิดเว้ยที่มึงที่มึงอ่อนแอขนาดนั้นละ
กูชอบว่ะแม่งฮาแบบไอ้เหี้ยกูกำลังแบบงุนงิดอ่ะเจอช็อตเนี้ยกูยิ้มออกเลยอ่ะไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยหนูตัวแค่นั้นมึงจะเอาอะไรกับมันมากวะไอ้สัส
เอาใครจะไปรู้ว่ามันตายทีตีทีเดียว
ไอ้เชี่ยมันเหมือนแบบเฟิร์สกายล่างหนู
ท้อนอะ
วิ่งวิ่งวิ่งไปอ่ะแล้วพี่ว่างก็เดินเดินแล้วก็เหยียบแผะอุ้ย เอ้า เอ้าเหี้ยอะไรวะนี่
อุ้ยเลย
แบบทุเรศเลย
เดียจ้าเดียตายห่าเลย
ทุเรศเลยทุเรศเลยทุเรศเลย
ไก่ไก่กู damage สามสิบป่ะวะ
เออ อืม
อ๋อถ้าเกิดกลายเป็นไก่เนี่ย
โอ้โหตัวผู้หญิงไม่ได้เท่เลยวะ
หก กูกลายเป็นไก่เนี่ยกูจะกูจะเสียหกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
max healing bonus สี่สิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์อ๋อโอเคแล้วก็กลายเป็นหนูว่ะ อ๋อว่ารู้ป่ะมันตีกูตาย รู้ป่ะ
เออ
เมื่อกูกลายเป็นหนูอะกูจะเพิ่ม speed มาสูงสูงสุดแต่ว่ากูจะเสียเลือดเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเลือดหนึ่งร้อยกูเหลือแค่ห้าแค่ห้าว่านมึงตีกูในตอนที่กูเลือดเหลือแค่ห้าเพื่อน
แล้วมึงรู้ปะท็อต damage เท่าไหร่
เท่าไหร่
สิบ
โอเคมาเพียงพอที่จะฆ่ากูเว้ยไอ้สัส
เอ้ย
ถ้าเกิดกลายเป็นหมีเหรอ กูจะได้ damage เพิ่มห้าสิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ย กูป้องกัน reduction นี่มัน reduction reduction นี่มันคือป้องกันใช่ปะ
Reduction
Reduction ลดก็ลดไงลดลด damage อะ
โอเค กูลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มเลือดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอเคกูมาละ
แล้วก็สูญเสีย speed ความเร็วยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็โจมตีช้าลงยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอเค
พวกไอ้พวกนี้มันแบบทำให้กูยิ้มได้ตลอดเวลาจริงๆเว้ย
กูพูดบอกปะ
Family
กูโคตรตกใจอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ skill มันเยอะจังวะเหี้ย
กูตก กูตกใจมากอ่ะกูพูดเลยไอ้ตก
My brother Family is always
โอ้โหไอ้เหี้ย perk แม่งเยอะเกิน วะกูหา
make me smile
ว่ามึงมึงมึงช่วยอธิบายได้ไหมมึง
always.
มึงมึงคิดอะไรวะแล้วมึงถือท็อตมาตีหน้ากูมึงอธิบายความคิดมึงตอนนั้นให้กูฟังนี่โคตรอยากเข้าใจมึงเลยไอ้แบบ
ไม่กูก็แบบเอ้ยไอ้เหี้ยมัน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 เป็นหนูมันจะเจ็บปะวะ
ทำ ทำไมมัน มันหมั่นเขี้ยวหรือว่ายังไงตัวมันเล็กน่ารักหมั่นเขี้ยวหน้าเอาท็อตทุบหัว
When I'm when I'm sad or
กูกำลัง
look at gray,
กูกำลังแบบว่ากูกำลังเอ้ยเออลอง
he always
skill กำลังดู skill กำลังกำลังดู skill อยู่เออว่าหนูมันทำเหี้ยอะไรได้
he make he can make me smile
กูได้ยินเสียง
always.
แล้วกูตายเลยแบบตุ๊บฮะ what what the fuck what
He can make ไหนอะเฮียแล้วมันเหมือนมันวางแถบไปด้วยปะพี่ ผมเดินผ่านไอ้ประตูเฮียนั่นแล้วก็เจ็บ
ไม่รู้ว่ะ
หรือว่าไอ้คนที่แม่งวิ่งตามหลังเรามาวะ
เอาถ้าเกิดกูกลายเป็นหมีอ่ะกูสาม
น่าน่าจะน่าจะไม่แน่นะเพราะมันมีสองตีเลย
ถ้าเกิด ถ้าเกิดกูกลายเป็นหมีอะกูสามารถแทงพวกมึงได้เพราะว่ากูจะบล็อกได้ไม่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มเลยอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาแค่หมีสายแทงอืม
อ๋อเหรอ เชี่ยอ่าไอ้เชี่ยแม่งเยอะอ๋อ summon Hydra อยู่นี่ไปไป ดิ
summon Hydra เป็นท่าไม้ตาย แล้วก็มีดูดเลือดพี่
เชี่ย
โอ้ยได้ของระดับดี
พี่ลองดู
ไปดิ
เฮ้ยกูสุ่มของได้ของระดับ legendary มาสามชิ้นเลยวะ
ว้าว
เอาว่ะ
กูมีแต่ขี้แต่เงินทองมีแต่ขี้
โอ้ไอ้เหี้ยมันมีมันมีคำสาปที่ทำให้ค่าสถานะค่าอ่า stat ทุกอย่างของศัตรูอ่ะลดลงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะคือมึงอ่อนมึงอ่อนปวกเปียกเลยอะ
เอ่อแปลว่าวิกอร์ถ้าวิกอร์ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็วูบดิ
ไม่ไม่รู้ว่ะ
ถ้ามันบอก stat ทุกอย่างก็คือ strength ทุกอย่างหมดเลย เดิงเด็ก vigor ลดเลือดก็แม่งก็ลดด้วย
ใช่ ก็ใช่ก็ใช่แต่เพราะว่าถ้าแบบยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เงี้ย
เอ่อ พวก reduction resistance แม่งก็ลดด้วยป่ะ แล้วก็วูบดิ
น่าจะมีสิทธิ์สูงเลย
อินจริง ไอ้ที่มันเป็นตัว debuff อะใส่ debuff คนอื่นอะฆ่าคนอื่นด้วย buff คะแนน
ไอ้เหี้ย
buff debuff ใส่มันแล้วก็บึ๊บตาย
โอ้โหไอ้เหี้ย Hydra แม่งใช้เยอะจัดเลย
เฮียมันเจ้าแห่งคำสาปของจริงว่ะ
โอ้ยแซลมอนไฮด้าใช้สิบสองไอสัตว์
วีกอร์นี่คืออะไรวะ
เลือด
เออ Bow of Darkness อันนี้มา Ray of Darkness ไอ้เหี้ย skill เยอะเยอะ
ใช่ skill เยอะมาก
กูเซตฟรีลงไปจนกว่ากูจะแข็งแกร่งไอ้เหี้ยโดยที่กูไม่ต้องมีโล่อะเคาน์เตอร์อะ
นะใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
เนี่ยกูใส่เสื้อระดับดีเจลี่มาเลยเนี่ย
<laughs>
เกร็งแล้วโดนเคาน์เตอร์อะ
ไอ้เหี้ย ไหนดิเสื้อ
เรือ legendary เหี้ยเมื่อกี้ยังหน้าวูบอยู่เลย
โอ้
แน่ใจนะ
เสื้อดีเจลี่ขายขายขาย
พวกกูเนี่ยลงไปเพื่อไล่ฆ่านะเว้ย
เสื้อดีเจลี่ขายได้ร้อยยี่สิบเป็นเอาไว้ทำไปเล่นไป
เก็บไว้ก่อนไหม
อืม
ไม่เป็นไรใส่ใส่ไปเถอะ
โอเคได้ไม่เสียดาย
เหี้ย
เพราะพวกกูอ่ะจะไล่ฆ่า
ไม่อะผมได้ใช่ไหม เกิดที่อะไรกูก็กลายร่างเป็นหนูแล้วดิถ้าเกิดไอ้คิดว่ามันอะไรตีหัวกูเหมือนเดิมอะ
เฮ้ยพี่ว่านพาพาเฟิร์สไป ลงแบบเราปะ
ยังไงวะ
ล่า ไม่สนของ
อ๋อล่าอย่างเดียวใช่ไหมเอาดิเอาดิ
เออล่าต่อสู้เพื่อให้คุ้นชินกับพลังที่เรามีเว้ย
เออเอาดิเดินเลยเดินเลย
เพื่อให้ชินกับสถานการณ์เนี่ย เอาปะเฟิร์ส
ไม่ไม่ไม่เปิดกล่องเลยรู้อย่างเดียวเดินฆ่าเลย
เออวิ่งไล่อย่างเลยแบบ
ไม่คิด นะ
อะไรขวางก็ซัด
กู
เออคือแบบวิ่งไปในจุดที่แม่งชุกชุมอ่ะแล้วฆ่าให้หมดอ่ะไม่มันก็เราต้อง
กูเปลี่ยนเสื้อก่อนเลยอันดับแรกไอ้เหี้ย
อืม
ตาย
อ่าฮะ
อ่ะอ่ะจะทำอะไรรีบทำเพื่อนเร็วเดี๋ยวเวลามันจะหมดกันไปเปล่าๆกดเลย
ไม่หมดไม่หมดหมดที่อะไรไม่หมดไอสัตว์ไม่มีเวลาหมดเข้าใจปะ
ว่า
มึงเข้าใจกูปะ
วันวันพรุ่งนี้กูทำงานวันวันพรุ่งนี้กูทำงานเพื่อนพรุ่งนี้กูทำงาน
อ๋ออ๋ออ๋อ
สัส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 
โอเค โอเคไม่เป็นไรนะเอาไหนดีวะ อันนี้เลย
เฮีย งั้นอาทิตย์นี้กูจะได้กลับบ้านไหมนี่เอ้ยแต่กูกลับได้นี่หว่าเสาร์อาทิตย์กูเรียนออนไลน์ทั้งคู่เลย
อ่า มาโอเคน้อยวงภู
ฉะนั้นกูกลับวันศุกร์ได้
น้อยวงภูพร้อมละ
ฆ่าให้หมดไอ้สัตว์ไม่สนใจเฮียทั้งนั้นน่ะ
กูจะกลายเป็นเสือดาวข้าง มึงรู้จักอังกอร์เปล่า
เชี่ย
กูเลยอังกอร์ไอ้เหี้ย
มึงมันเสือดำที่โดนอะไรวะ
เปรมชัย
เออโดนโดนเปรมชัย
เปรมชัยยิงหัวแตก
จกจูหรือเปล่า โดนแน่ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เฟิร์สไม่ได้โชว์เลยอะกลายเป็นหนูแล้วโดนเขาเหยียบอะ ไอ้คนเหยียบก็ยังใจร้ายเหลือเกินเลย
เออ เออใช่
อยู่ๆก็เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ใช่ไง
เลือดเอาอยู่เลยตับไปหมด
เฮ้ยกูเฮ้ยเฮ้ยดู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  อ้าว
เท่ๆวะ
อ่ามันเสียเลือดเยอะอยู่นะเนี่ย มานี
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะ
่
ว่า ว่า
มานี
เฮ้ย
อะไรดีวะ
่
เฮ้ย
อ่ากูเป็นปีศาจ
ว่าน เหี้ยกากอย
เลือดเพิ่มป่ะวาด
โอ้มันลดมันลดมันลดเลือดเรื่อยๆโอเคกูต้องกลับร่าง
วาดเลือดเพิ่ม
อ่าเลือด
เฮ้พี่
เลือดกูลดเรื่อยๆไหนอะมึงมึงเสกให้กูอะ
โลใส่หลังไว้ ฮิวไอไอเฟิร์มันฮิวได้ปะ
เออ
ใช่เหรอโอ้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 จริงด้วยอุ้ยเก่งมากเฟิร์สกูขอจำหัวมึงทีดิ
เออฮิวได้เนี่ยพี่เลือดพี่กำลังเด้งเนี่ย เป็นหนูอีกรอบหนึ่ง
คอมโบเดียวกับมึงอะข้อลองข้อลอง skill นี้หน่อย
ไอ้เหี้ยโอเคเข้าใจละ
อันนี้ buff เกาะ
อ่ะไอสัตว์
เข้าใจทุกอย่างละไอ้เหี้ย
อันนี้อะไรอ่ะ ปรับเกาะ
เนี่ยต่อไปเราก็ไม่ต้องมาห่วงเรื่องไอ้นี่แล้วเว้ย ห่วงเรื่องเลือดอะ
อืม
โลบูตเหรอ โนเลดเมดิคอลพาวเวอร์โอเค
กูอยากเจอแบบ
ต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลย
เฮ้ยลองเลยเหรอ
ระวังตีโดนไอ้ไอโอมนะสัส
มันมันมันตีอัตโนมัติไม่ตีผมหรอกมั้ง
กูไม่ได้ กูบังคับกูบังคับไม่ได้
มั้ง ไม่แต่มันมาสวบมอนไอ้ที่จะโดนเพื่อนเปล่า นี่ดิ
เดี๋ยวนะห้องเอ้ยเหี้ยห้องนี้ห้องกลางไม่เหรอ อ๋อไม่ใช่นี่หว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปไปไป
เออ เฮ้ยพีระมิดแม่พี่เนี่ยวิ่งทะลุไปก็พีระมิดละ
ได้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 
เหี้ยทางไหนวะ
อุ้ยโดนกูได้ยังไงเนี่ย โอเค
โอ้โหมันมันกลายร่างได้ครั้งละทีเหรอวะ
เปรี้ยวเกินกู
ไม่ชัวร์วะ
แถวประตูนี้ ซ้าย
งูแปลงร่างได้ตลอดเลย
เอาอีกแล้ว ระวังโดนธนูนะไอ้สัส
ไอ้หนูอ๋อไอ้หนูเฮียนี่ไงวะ อันไหนดีวะ First of Pain
แต่ว่าเวทโจมตีน้อยไปหน่อยวะ
ไหนลองดูดิ
มันเน้นเสกไงมัน
โดนป่าวะนะ
โดน
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
แต่
เออ
อ่าอยู่เพื่อนไป
ไม่รู้ว่าแรงขนาดไหนอะ ดีเฟิร์สดี
อืมเอาไป
ไม่โดนอ่ะ
เพราะกัน
อ่าเฮลไฟเฮลไฟเป็นไงวะ
เคลียร์ได้อยู่นะ ไอ้เหี้ยมันตีสองที
ว้าว เฮลไฟ
โอ
เออหลบนะหลบ้นะหลบนะ
ไอ้เหี้ยนี่แหละ Hellfire
เฮลไฟ
ไอ้เหี้ย Hellfire นี่แหละผมตายอ่ะ
ใช่เหรอ ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ Crystal Sword เหรอ เฟิร์สเฟิร์สเอาเอาเอาไปดิ Crystal Sword หรือว่าพี่ว่าน
คือแต่ที่ว่าตัวกูอ่ะมัน นะ
นะนะอ่าไม่รู้ดิ
Crystal Sword Crystal Sword
กูน่าจะได้ใช้ได้มั้งไม่รู้
กูไม่กูไม่มีเวทกูไม่มีของโจมตีเลยกูก็ได้
อยู่ไหนวะ
สีฟ้าด้วย
นี่อ่ะ อุ้ยเกือบโดนหัว
โอ้ยกูใช้กูใช้ไม่ได้วาดเอาไปเลย
เอา อู้โดนกูปะเนี่ย
อันนั้นของผมใช่ไหมพี่
ตัดขา ตัดขากูทำไมเนี่ย อ๋อใส่ได้ใส่มือสอง แล้วไล่เวทได้ไหมอุ้ยไล่ได้โอเค
ได้
ใช่ คือต้องของมันไว้ไม่ได้
สีฟ้าด้วย
เชี่ยเอาแล้วว่ะได้ใช้แล้วว่ะไอ้เหี้ยตั้งแต่เล่นมา เอาเป็นควยอะไรแล้วเป็นควยเอาเสกเวทใส่หน้ามึงนะไอ้เด็กเหี้ย เฮ้ยดีว่ะ
ใครใครมาเลยวะ มาดิ
แม่เด้
เนี่ยกู the last boss เลย
ตาม
ต้องขังเหรอ
ล็อกขา
เชียร์ เอาเลยครับ เฮ้ยอ้าว เฮ้ยมึงฮิวกูทีดิเฮียกูไม่ไหวแล้ววะ
ไม่ไหวเวทหมด
เอาหมดเหรอเอามันมีหมดด้วยเหรอยังไงวะ
เออ
หมดจากอะไรอ่ะ
แล้วเติมไง
เออหมดจากหมดแล้วเติมไงวะ
ก็ เหมือนกับ เหมือนจะเวททั่วไปเลยเวทเพียงแค่ว่ากูจะต้องไอ้นี่
อุ้ยตกใจเฟิร์ส
กูจะต้องใช้กองไฟในการช่วยเพราะมันไม่มี skill ในการที่ว่ากูนั่งแล้วเพิ่มพลังเวท
อ๋อ
ฉะนั้นมึงก็เก็บเอ็นไว้
ใช่
ป่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยมานั่งกองไฟกันมา
ไอ้เหี้ยมันจะมีใครมาเลยเหรอวะ
ได้
มานั่ง
เนี่ยเราตั้งรอเลยเราตั้งรอเลย
มานั่งกองไฟกันมา
อ่ะ
ย่างไก่เหรอคะคนละ
เดี๋ยวกูหาเวทรอเลย
เออย่างไก่รอเลย
ยังไก่รอเลย เดี๋ยวกูถ้าเกิดว่าเจอคนปุ๊บกูจะ ไล่ Curse of Weakness เสร็จแล้วก็ยัดแม่งเลย เหี้ย แต่เหมือนตัวตัวกูจะรีเลือดไวนะ
ก็น่าใช่แหละเพราะว่ามึงเป็น
มันรีเลือดโดยที่วิ่งวิ่งด้วยปะ
อืมเหมือนจะใช่นะ
เก็บทรัพย์สมบัติให้มันเป็นเป็นค่าครูให้มัน
เออ ต้องไปศึกษาเดี๋ยวต้องไปศึกษาดู
ใช่
มันคงไม่มากันแล้วมั้งเนี่ย
โอ้
อะไรอะโดนอะไรอะ
เปล่ามันฟันประตูจะแตกเลยกูริเวอร์
วิฟาวเชียนที่บวก Magic Interaction ว่ะ
ใช้ได้ด้วยเหรอ
โคตรเร็วใช่กูใช้ได้
กูยังหา กูยังหาอาวุธรองกูไม่เจอเลยว่าอาวุธรองใช้อะไรบ้าง
อ๋อไอ้เหี้ย เหมือนของมึงจะไม่ไม่ไม่มีมั้ง
ที่บอกแล้วกูถือได้แต่คาถาโง่ๆเนี่ย
อืม
เออ
ใช่
แบบสตาร์ทไปอย่างเงี้ยเป็นพระ เป็นมังอะแต่แบบเต้าหลินอะ
เป็นมังสวิรัตอะ โดนเปล่าวะเนี่ยไอ้เฮีย โอเค ก็โอเค น่า
เออ
น่าต้องหา perk หา perk ที่เพิ่มนี้ได้มาวะเฮ้ยไม่เจอใครเลยวะ
ไอ้เหี้ยแม่งฆ่าตัวตายไปแล้วคนหนึ่ง
เอ้า
มันฆ่าใครไม่รู้ไอ้ฟ้า ฆ่าใครก็ไม่รู้เว้ยแล้วแม่งก็ระเบิดตัวตายไปพร้อมกับตัวมันเอง
What the hell
หนึ่งตัวแล้วเนี่ยและอีกคนตายด้วย skeleton archer
โอ้โถเอ้ย ว่าแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูรู้แล้วทำไมกูไม่ต้องกูไม่ต้องมีอาวุธโจมตีกูแปลงร่างเป็นเสือแดกมึงได้ไงไอ้สัตว์
เชีย
ไก่จิกหน้าบางทีนี่
รับเรื่องเลย
อ๋อกูเจออาวุธรองกันแล้วเว้ย ไม้กระบองแบนหุบแบะบังบังหัวแบงหัวทั้งทีไหม
อ๋อไอ้เหี้ยอันนี้นี่
เฮ้ยไอ้พวกขอนได้ไอ้พวกขอนหนักคิดว่านะถ้าถือไม้กระบองนี้ได้
เปิดหาคนดีกว่า เอ้ยมันน่าจะอยู่อยู่ฝั่งล่างซ้ายป่ะปกติอ่ะ เอาตื่นดิเออตื่นมา
เหี้ยใช้
อุ้ยตกใจหมด ระวังโดนอันนี้นะเว้ยเปิด
เข้าไม่ได้ควายเอ้ย
โง่ชิบหายเลยไอ้เหี้ย
ยี่กิเข้าไม่ได้ เออไอ้เฟิร์สเข้าไม่ได้
เอออันนี้โง่จริง
อ่าอ่าอ่า
อืมเข้าเต็มหัว
โอ้ยไอ้วัน
เข้าเต็มหัว
แรงแรง
ไอเสือจอมซนเอ้ย เสือน้อยจอมซน
แรงนะโอเมื่อกี้เนี้ย
เอ๊ะเปลี่ยนมาไม่ได้นี่เหมือนจะเจ็บกว่าเดิมอีกนะ
ข้างหลัง อย่าเปิด
อืมกูหิวให้กับคนที่ทำร้ายกู
ครูเซีย ครูเซีย เยี่ยม buff duration เพิ่มน่าจะต้องใส่พวกของที่มันเพิ่ม buff duration อะ
ใช่ มันใส่บัฟ
กองไฟตรงนี้กองไฟตรงนี้
อะก่ออยู่เหรอ เออ
เออถ้าเกิดใส่ของเพิ่มบัฟก็จะดีเลย
เฮ้ยเออ
ไหนวะ
โอเคเด็กดื้อโอเคมันไม่เดินมามันยิงตรงนั้นไม่น่าโดน
เจอตกใจ
สักพักไอ้วัดปักไอ้เหี้ยหน้าจุ่มกองไฟ
เฮียออกมา double double shot
โอเคอุ้ยเอาไอ้ไอ้เชี่ยเป็นตัวเวทที่เลือดเยอะมากไอ้เฟิร์สไอ้สัตว์เอ้ยตัวหนาชิบหาย <laughs> ดูตูดมันน่ารักว่ะไอ้เหี้ยน่ารักว่ะ
แกหมีเคยดูว่าคุณซินบุตอ่ะ
ไม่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 เคย
โอ้เป้ากูใหญ่ใช่ไหมล่ะมันถึงโดนง่าย
จัดการมาเลยลูกหมี
โอ้ไม่ไหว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 
แชมเปี้ยนมาแชมเปี้ยนมา แชมเปี้ยนเหรอแชมเปี้ยนเหรอเจอ Hellfire เปล่ามึงเจอ Hellfire เปล่า หลบไปทุกคนหลบไป หลบได้ป่ะเฟิร์สไอโอมหลบได้ปะ
อ่า
โดนมาเมื่อกี้
บอกหัว บอกหัว
อ๋อ
บอกห
เจ็บตรงไหนั
ว บอกหัว
เฮ้ยมาแล้วคนมา
เฮ้ยมีคนมีคนมามีคนมา
คนมา
คนมาคนมา
จากไหน
ตรงนี้ตรงนี้ จะไปไหนหรอวะ จะไปไหนวะ
กำลังตามกำลังตามไปกำลังตามไปกำลังตามไป
เฮ้ย เอ้า ไม่มีคน
เอ้าเอ้า
มันยิงลูกไฟเมื่อกี้อ่ะ
เออ
ของกูไม่ใช่เหรอ
เห็นเหมือนกูใช่ปะ
ไม่เอ้าอะไรอ่ะ ไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยหรือว่าของพี่ว่านวะ
ของกูเป้า
ว่ามันมันรู้ไปยังไงอย่างนั้นเลยเหรอสองทีเลยนะ
ไอ้เหี้ยกูว่าของพี่ว่านจริงวะพอเข้ามาปุ๊บไอ้ที่ไอ้นี่มันเกิดอะแล้วแชมเปี้ยนอยู่ไหนแชมเปี้ยนตามทุบหัวไอ้เฟิร์สอยู่ปะเนี่ย
มันโดนใครเปล่า ตายยังตายแล้วไม่ใช่เหรอเอายังอ่ะ
อยู่ที่กู อยู่ที่กูกูเดินหนีมันอยู่
โอเค
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
What the hell
ก็เห็นว่าไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันแบบ
ไฟมึงทะลุไปอย่างนู้นได้ไงวะ
ทะลุได้ดิ ตัว Hellfire กูมันทะลุนะเว้ย
เหรอ
เออ
โอ้ โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
เอ๊ะเหี้ย
รับเรื่องเลย
เฮล Hellfire กูมันทะลุตัวไม่รู้ดิ ตัวอะไรกันวะ โดนแชมเปี้ยน เฮีย
อ๋อไอ้เหี้ยโดนหอยเฟิร์ส หาแม่งแงกได้
อืมไม่ตายอ่ะ เบากว่าที่คิดแฮะ
บอกเกาะให้วะโอม
Hellfire อ่ะ ถึงไหนวะ
โอ้วาราก็ตีมังหลังมัน
โอเคแลกกันพอดี อ่ะหนึ่งนาที
What the hell
พันสองเลยปะล่ะ
โอเครีบรีบหาเลยรีบหาเลยรีบหาที่ที่ออกเลย
มีเรือมีเรือออกมีเรือออก
เรือทันเหรอ
เฮียแล้วนี่แล้วนี่ใครตีวะ
ไม่รู้ดิเนี่ยคนนั่นแหละ
ใช่ไง กูว่าไอ้เฮียนั่นเมื่อกี้แหละเราไม่ได้คิดไปเองไว้โพ
โอเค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 ไม่น่ารอดว่ะ
ดูดิ
เออไม่รอดแน่เลย
มา มา มีวะวะ มีวะ
เออ มันน่าจะออกไปแล้วล่ะถ้ามันมีถ้ามันอยู่อะ
วิ่งออกไปวิ่งออกไปกูไม่มีของกูไม่มีของอะไร
ไม่นะ
เบาตา เจ็บมาก
เขาบอกว่า
นี่ทำไมมันไม่มีหอกอะไรให้วะ
เออ
ไอ้เหี้ย
ฉันจะปลดปล่อยแกเอง
กูติดแข็ง
นี่เขาเบาตาเลยวะไอ้สัตว์เมื่อกี้
ใช่
อ๋อไปชั้นสองแล้ว
สรุปมันมีคนจริงๆใช่ไหม
เหมือนต้อง
มีพี่มี
มี